นี่ โคตรเท่
วิธีผัดด้วงสาคูนะครับผัดด้วงสาคูผัดกระเทียมพริกไทย มีกระเทียมพริกไทย แค่นั้นแหละ ทิมกระเทียมพริกไทยน้ำตาลแว่น ครับบุ้มไม่ไอไม่ได้ทำไม่เล็กอะเดียว ทิม หัวเทียมพริกไทยน้ำตาลแว่นใส่กอกเบือข้าวแล้วก็ทิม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  ใส่น้ำมันถึงกับผัดเครื่องไอ้หอมถึงกับใส่ดวงข้าวไป แค่นั้นเลยครับผมแล้วก็ผัดให้มันเอง ผัดจนน้ำแห้งนะครับตอนนี้ น้ำแห้งตัวมันก็จะแฟบลง จบคลิปแล้วนะครับ ผัดด้วงสาคู สำหรับวันนี้ครัวลุงจ๋าสวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับ